ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Pii Faris กันนะครับ ก่อนอื่นก็จะมาบอกว่าวันนี้เรามีของเล่นใหม่แล้วนะครับวันนี้ผมไปสั่ง ผ้าเปิดกระสอบมือสองมานะครับเรามาลองดูกันหน่อยนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับในผ้ากระสอบนี้ก็ ผมสั่งลูกกางเกงนะครับ กระสอบกางเกงนะครับทวิตเตอร์เหมือนแบบนี้ครับ ลองดูว่ามันจะได้ของดีหรือว่าไม่ดีกันนะครับก็วันนี้เราก็ไปแกะกันดูนะครับในลูก 3,000 กว่าบาทนะครับ100 กว่าตัวนะครับทุกคนประมาณ120ขึ้นอ่ะประมาณนั้นแหละครับ แต่เราก็ลองไปดูกันหน่อยครับนี่ครับ เป็นไงบ้างครับใหญ่ใช่ไหม เราก็ทำการแกะกันหน่อยครับวิธีการแกะมีดไม่ต้องครับ ได้ไหมทุกคน ใช้ได้ทุกคนนะ45 กิโล นี่เห็นแล้วยังไม่รู้45นะครับ ลูกกระสอบใหม่ เดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวเรากี้โกงแล้ว เดี๋ยวไม่แกะว่าใหม่จริงไหม หมดแรงแล้วผม ว้าวตุ๊กตุ๊ก โอ้ย ตัวแรกทุกคนไนกี้ ไนกี้ครับ ตัวแรกก็ไนกี้แล้วทุกคน โว้ว อันนี้เป็นขากระบอกนะครับ โอ้ใช่ไหมวะ ถูกนะครับขากระบอกนะครับโอ้ย ไนกี้เลยครับ เดี๋ยวลองคุยกันต่อนะครับตัวแรกก็มาไนกี้แล้วทุกคนเย็ดแม่ ไซส์ใหญ่เปทุกคนเอ๋ย ชิบหายเลยทุกคน ครับนี่ใหญ่มากครับ ซัดไปเลยครับ ขากระบอกหมดเลย กูอยากได้ขาช้ำ กูสั่งขาช้ำได้ขากระบอกทุกคนดูอ่ะนี่ ขาช้ำไม่ได้สักตัวที โว้ย
กระบอก
ขากระบอกตั้งนั้นนะครับแต่ว่าแบรนด์นะครับแบรนด์
อ้อนมือที่
อันนี้เป็นแบรนด์อะไรอ่ะนี่ อันเดอร์ครับ โอ้ย ไม่โดนใจครับ
หัวดอตัก นี่คุยมาเจอไนกี้ ตัวเดียวครับเป็นแบบ ขาไม่จำหนาวนะครับขายไม่ได้อันนี้ หนักใจครับทุกคนมาอะไรหลัง ปูมา ขาบานอีกแล้วทุกคนกูอยากร้อง บอกได้คำเดียวว่าอยากร้องแหกเลยทุกคนไอ้เหี้ยพอได้ของดีก็แหก
กูว่า <laughs> ติ้งอย่างเดียวครับตั้งกระสอบผมว่า
นี่อ่ะ นี่โตกันเลย เอากระบอกมันเลยอ่ะ
มันบ้าไหมคนส่งคือผมบอกว่าขาจำได้ขากระบอก
แข่งวิ่ง
กูเหนื่อย ยัดแปด
โอ้แชมเปี้ยน
เด็ดทุกคนแชมเปี้ยนมาแล้วเพื่อนผมเลือกมาเมื่อกี้ครับ สวยครับตัวนี้ใส่เองหวะ ได้โดนใจมาหนึ่งตัวเองครับ
อืมดีด้า ดีได
เริ่มจะมาของดีแล้วทุกคนประมาณ50ตัวแล้วคุยไปแต่ว่า ได้ของดี2ตัว นี่แชมเปี้ยน โดนใจไม่เป็นไรครับ เปิดให้น้องๆดูนี่ครับ พี่เอ็นตุ้มสุดตัวนะ พี่ไม่ว่านะไอ้น้องก็มาดูพอเลย นี่อร่อยเหล่าอาดิดาสทุกคน สวยไหมแถบนี้ เป็นยังไง นี่ อาดิดาสของแท้นะครับ Made in เวียดนาม Made เวียดนามได้ครับตอนนี้ก็เจอเด็ดๆอยู่3ตัวได้นะครับ1กระสอบ100 กว่าตัวตอนนี้ประมาณคุยไปประมาณ50ตัวแล้วทุกคน จำไว้ปากนะครับในหลังจากหลังนั้นผมแจกให้หมดทุกคน นี่
อะไรเอ่ย
คอยดูนะ100ตัวได้ของดีอยู่3ตัว อาดิดาส โอ้ย
นี่
ใส่นอนใส่อะไรอย่างเนี้ยก็จะใส่อันนี้ ก็จะใส่อันนี้ เอาได้ครับเป็นอาดิดาส ทำได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ทุกคนจะหมดแล้ว จะหมดแล้ว กูได้ของดีอยู่3ตัว ไอ้บ้า <laughs> นี่ ผมนึกว่าเอวเมื่อกี้เป็นขามันได้เว้ย ใส่หัวยังได้อ่ะ เฮ้ย อยากได้ไปติดตามเลย PFS ผมแจกเลยครับทุกคน ผมไม่พูดเลยโอ้ผมพูดจริงๆแจกแจก อะไรนี่ไม่ต้องดู หรืออะไรเบ
สนใจเสื้อแม่ไหม สนใจเสื้อแม่ไว้ดูลายก่อนแป๊บเดียวมาก กุ้งจิ้งกุ้งจิ้ง ตัก
อะไรนี่ อะไรนี่ ป้ อะไรอย่างนี้ ป้ากี่ริ้วไหม เออเอา
อืม แค่
จำเพี้ยน ดูตอนนี้ขาแรงกว่าไอ้นั่นเหล่า จำเพี้ยนอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่
ขาบานแรงกว่านกปีโอ ใครใส่นะครับ
เออมัน
ชิบหายเลยทิ้งถังขยะอย่างเดียว
3,000กู 3,000กูไม่เห็นค่าเลยครับตัวละบาทได้กลับมาไม่รู้ได้สักพันไหมนะผมดูเล่นนะว่าไม่ได้ กูแจกกันแล้ว เหมือนอะไรหลานเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย เปลี่ยนร้านครับเปลี่ยนร้าน เปล่า อะไรหลาน อันแบนไม่มีแบนเห็นไหม อันแบน
นี่รอยกี้แตกเลยอ่ะ นี่เบอร์รอยกี้นี่ผมว่านี่ เหลืองเหลืองทุกคน รอยกี้ก็มี เบนเปเลยเบนกาบาน กูบอกว่ากาจำมันเอากาบานให้เป กูแล้วโต แต่ นี่อะไรขาวๆทิ้งเลยไม่ต้องดู ทิ้ง อย่างนั้นเลย มาอีกแล้วครับ นาวิโยติน ได้อยู่นะครับนาวิโยติน กูว่าขาดทุนยับ
อ่ะแบ็คพิง
<laughs> ทุกคนว่าอะไรนี่ ก็มีภรรยามาเอาด้วย ผมไม่ เสื้อเกกี้ยเอากางเกงเกกี้ย ขายการใส่ยาง กระสอบนี้กูเจ๊งกูเจ๊งนี่รอยติดอะไรเหรอนี่ ติด นี่ เอ๊ะ ลุง
แบบนี้
จากโลก ร้อยหนาดเลยฮะพอได้ก็ มันหมดโน่เด้ตัวเร็บสุด ลายบ้องหลาครับ ลายบ้องตรง
เป็นตุ๊กที่สาบานมาเลย
ตุกสีทาบ้านเพื่อนว่า กาบอน กาบอน กูกล้าเลย หมด
แล้ว
เป็นนั้นว่านะครับ ไม่ร่อยครับร้านนี้ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันร้านอื่นกันต่อนะครับ ดูสารรูปแล้วครับเพื่อนผมหมดแรงเลย ก่อนที่จะเป็นเพื่อนผมก่อนนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวกันก่อนนะครับพาไปทิ้งครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยไปแล้ว นี่โกงปลาไปทิ้งนะครับ ใหญ่กว่าเท่าบ้านอีกนะ โอเคบ๊ายบายจุ๊บๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วย เดี๋ยวจะมีรีวิวกันอีกนะครับทุกคน สวัสดีครับ